ขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างไม่เป็นทางการนะครับ
เนี่ยพอบวชไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่เก๋แล้วเธอ หลวงพี่จัดเป็นดีจงดีเจใน TikTok อะไรก็ไม่รู้ งงไปหมดแล้วว่า มันไม่ได้นะเธอชมมหรสพมันอาบัตินะ แล้ว เราจะอยู่กันอย่างนี้จริงๆเหรอ ฮะ ไม่ไหวนะเนี่ย เหนื่อยนะ หลวงพี่ เนี่ยแล้วเขาจะยังไงอ่ะ อีกหน่อยก็นี่แหละ สั่งของเซเว่นโชว์แล้วไง
ฮัลโหล
นึกออกไหมล่ะ
ฮัลโหลเช็คเช็ควันนะฮะ
เนี่ยอาบัติก็เชิดๆไปแล้วไง
อะไรอะไรโดนซะแล้วโอ้โดนแล้วเนี่ยโดนอย่างแรงเลยนี่
เป็นระบบ entertainment เป็นอะไรไปละ คือถ้าเทศเนี่ย
มอนเกมแล้วโอ้ยมอนเกมเขาโทรมาแล้ว
แล้วออกโซเชียลเนี่ยมันไม่เป็นไร แต่เปิดเพลงดิสโก้อะไรอย่างเงี้ยมันเข้าข่ายมหรสพมันไม่ได้ปะ
โอเค โอ้ช่วงนี้มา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 
ต้องทำวัดนะหลวงพี่นะ
โอ้เกมแล้วโอ้
ต้องแจ้งแม่แจ่นหน่อยต้องแจ้งแม่แจ่นหน่อยสำนักพุทธต้องเข้าแล้ว เดี๋ยวพอนักข่าวเอาไมค์ไปถามแม่แจ่นบอกไม่รู้ไงนี่แท็กแม่แจ่นให้นะ อืมแม่แจ่นต้อง checking หน่อย checking หน่อยแม่
The next big thing is.
นะฮะก็โทรมาด้วยความห่วงใยนะครับ ต่อต่อต่อนะฮะ เดี๋ยวจบจากซิงเกิลนี้นะฮะ ตอนนี้เวลาสามทุ่มโดยประมาณนั้นนะจ๊ะญาติโยม สามทุ่มประมาณแล้วนะครับ โอเคญาติโยมจ๋าขอเลขหนึ่งหน่อยครับขอเลขหนึ่งมา ขอเลขหนึ่งมานะครับขอเลขหนึ่งครับขอเลขหนึ่งมายาวๆครับผม อ่าโอเคขอเลขหนึ่งครับขอเลขหนึ่งมา ยาวๆนะจ๊ะยาวๆนะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตรับสายชั่วคราวนะครับครับผม